สวัสดีค่ะมาคอนนี่ค่ะ วันนี้เราพามาเยี่ยมชมหมู่บ้านชื่นอารมณ์สามนะคะ หมู่บ้านชื่นอารมณ์สามเนี่ยพิกัดการตั้งอยู่นะคะ ก็อยู่สาย สิบสาม ซอย สี่ นิคมพัฒนานะคะ ที่มาแบบง่ายๆจุดสังเกตเลยก็คือจะอยู่ตรงข้ามกับโครงการเดอะมิกซ์เป็นโครงการหมู่บ้านขนาดใหญ่แล้วก็มีบิ๊กซีเอ่อบิ๊กบิ๊กซีเป็นมินิมาร์ทนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นหมู่หมู่บ้านชื่นอารมณ์สามนะคะ ลักษณะเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกแบบนี้นะคะ ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว มีโรงจอดรถจอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คันแบบหลวมๆสบายๆนะคะ เดินรอบตัวบ้านได้เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ขนาด สี่สิบ กว่าตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ แล้วหลังนี้นะคะ ลูกค้าพิเศษเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านที่เดินทางมาจากนิคมพัฒนานะคะ ก็ตรงเข้ามาเนี่ยจากสาย สิบสาม เลี้ยวเข้ามา ตรงซอย สี่ นะคะ ห่างจากถนนเส้นหลักสี่เลนของสาย สิบสาม ซอย สี่ นะคะ เพียงแค่ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นจากที่ที่เห็นมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามานะคะ เนี่ยจะถ้ายืนอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเห็นรถวิ่งเลยนะคะ จากหน้าหน้าถนนเข้ามานะคะ แล้วก็บ้านหลังที่เราพามาเยี่ยมชมในวันนี้ก็คือหลังมุมหลังนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยว สาย สิบสาม ซอย สี่ ไม่ไกลจากตัวตลาดสดนิคมมากนักนะคะ แล้วก็หลังนี้อยู่หลังริมด้วยนะคะ หลังนี้เลยนะคะ หลังริมหลังนี้นะคะ บ้านเดี่ยวหลังริม สองห้องนอน สองห้องน้ำ สี่สิบกว่าตารางวานะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สามารถยื่นกู้ได้แล้วนะคะ ลักษณะตัวโครงสร้างของบ้านนะคะ ก็จะเป็นหลังคาลอนแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลนะคะ ด้านข้างของตัวบ้านเนี่ยกรุด้วยเชอร่านะคะ ตัวโครงสร้างก็จะเป็นบานกระจกนะคะ กระจกบานเกล็ดนะคะ แล้วก็รอบบ้านก็ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยรั้วสูงอยู่ที่ หนึ่งเมตรยี่สิบ นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะทำการปรับปรุงรีโนเวทให้นะคะ รั้วสูงแน่นอน แล้วก็ตรงด้านฝาที่เห็นตรงนี้เป็นจุดของโรงจอดรถ เดี๋ยวเราทำหลังคาโรงจอดรถให้นะคะ หลังคาโรงจอดรถก็จะมีสัดส่วนความสูงที่ชายคาด้านบนนะคะ ชายคาด้านบน เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่มีรถตู้หรือรถที่มีความสูงใส่หลังคาอะไรอย่างเงี้ย สามารถจอดได้นะคะ แล้วก็บานประตูเนี่ยกว้างมาก จุดโค้งเลี้ยวรถสะดวกสบายแน่นอนนะคะ บ้านเป็นลักษณะทรงแบบนี้ค่ะ เดินรอบตัวบ้านได้นะคะ แล้วก็จำนวนต่อซอยต่อหลังเนี่ยอยู่ที่หกหลังนะคะ ไม่แออัดแน่นอนนะคะ ก็จะมีจุดบอดอยู่นิดนึง คือถนนที่เข้ามาเนี่ยกว้าง ห้า เมตรนะคะ ก็จะ ต้องแบบ จะมีจุดที่สามารถรถสวนกันได้ ถ้าใครรถใหญ่บางจุดก็จะต้องรอกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าถนนกว้างแค่ห้าเมตร ถนนหลัก แต่ไม่ใช่ปัญหาตรงที่เข้าซอยสาย สิบสาม ซอย สี่ มาแค่นิดเดียวนะคะ ก็ <laughs> สวัสดีค่ะ ก็จะถึงกับตัวบ้านแล้วนะคะ เข้ามาไม่ลึกนะคะ เป็นซอยซอยลึกอยู่นะคะ ซอยนี้แต่บ้านเราเนี่ยอยู่ต้นซอยนะคะ เดินถัดเข้ามาด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ตรงนี้ที่ลูกค้าเห็นเนี่ย เดี๋ยวเราปูกระเบื้องให้นะคะ ปูกระเบื้องให้แล้วก็รอบกำแพงทั้งสี่ด้านของตัวบ้านเนี่ย เดี๋ยวทำรั้วสูงขึ้นไปให้สูงจากพื้นหลังปูกระเบื้องแล้วเนี่ยค่ะ อยู่ที่สองเมตรนะคะ เพิ่มความมิดชิดความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้า เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยอยู่หลังริมนะคะ เราก็จะได้ฟีลของ ความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ มีระแนงมากั้นก็ยังได้แบบอากาศถ่ายเทลมถ่ายเทได้ดีนะคะ แล้วก็ได้ความรู้สึกของความปลอดภัยด้วย เดี๋ยวดึงรั้วขึ้นให้นะคะ สองเมตรนะคะ อันนี้เป็นด้านข้างของตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวต่อเติมหลังคาปูกระเบื้องให้ ส่วนไปถัดไปเป็นส่วนของตัวโครงสร้างบ้านเนี่ย เดี๋ยวเราปรับปรุงทาสีให้ใหม่นะคะ เป็นสีของทางเราก็คือเป็นโทนเทาเข้มเทาอ่อนตัดขาวแล้วแน่นอนจากเดิมๆเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะปรับปรุงรีโนเวทให้บ้านเนี่ยมีความโมเดิร์นทันสมัยเป็นสไตล์นอร์ดิกแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วจะมารีวิวให้ดูว่าหน้าตาแบบนี้หลังจากที่เรารีโนเวทแล้วเนี่ยจะออกมา มีสไตล์แบบไหนนะคะ ส่วนท่านที่เห็นต้นไม้ที่มันรกรุงรังอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งให้สวยต้นนี้สวยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าจะตัดทอนความสูงลงให้นะคะ ให้แตกยอดใหม่สวยค่ะ น่าจะเป็นต้นจันผาอายุเยอะนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ต้นขนุนเดี๋ยวเราเว้นไว้ให้นะคะจะจะตัดให้เตี้ยลงเนี่ยออกผลแล้วนะคะ สาม สามสี่ผลนะคะ ลูกค้า ข้างบนก็มีเพียบเลยแต่ว่าเดี๋ยวตัดออกให้นะคะ แล้วเดี๋ยวให้รัดใหม่เพื่อให้ทรงมันสวยจะได้ห่างจากตัวบ้านมากขึ้น ถ้าลูกค้าสังเกตด้านด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมคะ พื้นที่เหลือเนี่ยสองเมตรห้าสิบ ถึงสองเมตรแปดสิบด้วยกว้างมากด้านหลังตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวตรงนั้นเราจะทำการรีโนเวทปรับปรุงให้เรียบร้อย รับรองว่าเป็นส่วนตัวบ้านได้สัดส่วนพื้นที่ที่สวยงามแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ บ้านเดี่ยวพิกัดสาย สิบสาม ซอย สี่ นะคะ นิคมพัฒนา สองห้องนอน สองห้องน้ำ จอดรถตรงนี้ได้หนึ่งคัน ถ้าเกิดลูกค้ามีรถมากกว่าหนึ่งคันเนี่ยแนะนำเจาะประตูรั้วด้านด้านตรงต้นจันผาตรงนี้นะคะ สามารถเข้าไปจอดได้อีกหนึ่งคันแบบสบายๆเลยนะคะ ด้านในของตัวบ้านก็จะมีตัวระเบียงหน้าบ้านยื่นออกมาแบบนี้นะคะ เรียกว่าบ้านหลังนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะ ยังสะอาดอยู่เลยนะคะ แต่ว่าเราปรับปรุงให้ใหม่หมดนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าเรียบแบบนี้นะคะ มีหลุมด้วยไฟดาวไลน์นะคะ แล้วก็พื้นผนังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีให้ใหม่เป็นสีขาวออฟไวท์เหมือนบ้านมือหนึ่งแน่นอนนะคะ มุ้งลวดเหล็กดัดจัดทำให้ใหม่แน่นอนนะคะ ตรงนี้เราอยู่ในส่วนของบริเวณห้องโถงของตัวบ้านนะคะ ห้องโถงของตัวบ้านเนี่ยไม่แคบนะคะ ลูกค้าสามารถแบบ ทำกิจกรรมกลางบ้านได้เลยนะคะ มีมุมวางทีวีวางโซฟาได้เลยสะดวกสบาย แล้วก็ในส่วนของห้องนอนนะคะ เดินถัดมาก็จะเจอกับห้องนอนตรงนี้นะคะ ห้องนอนก็ กว้างค่ะลูกค้า ห้องนอนขนาด สามจุดห้า คูณ สี่ เมตรนะคะ ฝ้า ฝ้าเป็นฝ้าเรียบแบบนี้นะคะ พื้นเป็นพื้นไม่ใช่พื้นแกรนิโต้เป็นพื้นหิน พื้น พื้นกระเบื้องนะ ขนาด น่าจะ สี่สิบ นะคะ สี่สิบ คูณ สี่สิบ แล้วก็ในเรื่องของอากาศถ่ายเทดีมากๆ นี่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของตัวบ้านมีบานหน้าต่างให้ทั้งหมด สี่ บานด้วยกันนะคะ ห้องกว้างค่ะ แล้วก็ มีห้องน้ำในตัวให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำในตัวนะคะ ส่วนห้องน้ำลูกค้าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเราปรับปรุงให้ใหม่แน่นอนนะคะ ปรับปรุงให้ใหม่สะอาดเรียบร้อยแน่นอนนะคะ เดิมๆจะเป็นสภาพนี้นะคะ แล้วก็พอเราเดินทะลุมาก็จะพบกับห้องนอนที่สอง ซึ่งห้องนอนที่สองก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็มีบานหน้าต่างให้สี่ สี่บานนะคะ ห้องนอนที่สองก็จะมีห้องน้ำในตัวแบบนี้นะคะ ซึ่งห้องน้ำตรงเนี้ยจะอยู่ตรงกลางเชื่อมระหว่างห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สอง เวลาเราเข้าห้อง ห้องน้ำก็กดล็อกฝั่งนู้น เวลาออกมาก็ปลดล็อกนะคะ อีก อีกห้องหนึ่งก็จะสามารถเข้ามาใช้ได้ เราก็สามารถเข้าไปใช้ได้นะคะ ก็เท่ากับว่ามีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องนอนนะคะ ถัดไป ก็เปิดประตูออกมาก็จะออกมาสู่ห้องโถงแบบนี้นะคะ ห้องโถงหลักของตัวบ้านนะคะ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของห้องครัว เดี๋ยวตรงนี้เราจะต่อเติมทำเคาน์เตอร์ให้กับลูกค้านะคะ เป็นเคาน์เตอร์ห้องครัวนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้ให้อีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องน้ำเดี๋ยวเราทำให้ใหม่อยู่แล้วนะคะ ลูกค้า พวกสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ แล้วก็ทะลุออกมาด้านหลังตรงนี้นะคะ แน่นอนอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ตอนแรกก็คือเดี๋ยวทางเราจะทำรั้วระแนงยกขึ้นมาสูง สอง เมตรนะคะ ทำให้เพิ่มมาเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นมาแล้วลูกค้าจะเห็นว่ามันไม่ไม่แคบค่ะ มีความ ปลอดโปร่งมีความเป็นชุมชนแบบไม่ได้แออัดนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจทางเรายินดีวางแผนทางการเงิน ยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้ารายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้แล้วนะคะ บ้านเดี่ยวนะคะ สี่สิบ ฝาตารางวา สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว เดี๋ยวทำโรงจอดรถให้ ทำรั้วระแนงสูงให้นะคะ รับรอง เปลี่ยนโฉมพลิกโฉม ให้บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีกิจการก้าวหน้าร่ำรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ